ผมเล่นสงกรานต์ที่อยุธยาครับ สวัสดีครับวันนี้สงกรานต์มาอยุธยา เล่นน้ำช้างด้วยครับ
พาจุนซังไปเล่นน้ำกับช้างที่หน้าททท.อยุธยาค่ะ น้องช้างน่ารักมาก เพ้นลายดอกไม้ที่ตัวด้วยนะคะ เขาบอกว่าเป็นดอกสโหนดอกไม้ประจำจังหวัดอยุธยาค่ะ
ช้างน่ารักมากเต้นได้ด้วยครับ
ช้างนะครับตอนนี้มา จังหวะอาจจะไม่ง่ายนะฮะ
สู้ช้างไม่ได้ครับช้างฉีดน้ำเก่งมากครับ ไหว้พระด้วยครับ
ใครสอนคะ
SaiChan ครับ
เก่งมาก <laughs> ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแดดแรง แต่น้องช้างน่ารักมาก และนี่คือคนที่สนุกที่สุด <laughs> มีหนุ่มๆมาขอประแป้งด้วย แต่ละคนนี่ชุบแป้งพร้อมทอดเลยค่ะ
ชอบฉีดน้ำเด็กๆแล้วก็ชอบเกมเมียครับ
เราไปกันตอนช่วงบ่ายๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยคนยังไม่แน่นเท่าไหร่นะ เล่นน้ำสนุกเลย น้องช้างมาเล่นน้ำถึงวันที่ 15 เลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาได้นะ
水かけ祭りでอยุธยาもいいでしょう。สนุกมากครับ